กายสบายดีและสวัสดีเด้อน้องปงปายบัดสกุขสกุลเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยแสกแล้วแต่กายยันดีต้อนครับขอสู้ส่งอทุกเป่าส้อนไซสแน็ปแนบหน่อยบรรยากาศกเขากินน้ำแรงเนาะเนบรรยากาศตกินข้าวหารเมนูออนอืมสบายจุซุน่า ม่ยังกินได้ยังกินปุปาปุาเสีวธารมสัตว์นกินกับเขากับูข้หูขาเจ้าขนาดแบบมมีคิดบ่ได้ใส่หมดกนะลูกเขาลูกนอนเนาะกระลับลูกกำลังนอนเนาะ ชีวิตเมนูออนจอยรักนเอหอมปอหอมปมก,ก,กแปงแบบมีมกแปงนี่มักเรือ แงกับส่วนเครือกับส่วนเยอะกีปีนี่ปีนะลองมึงใส่แจ้งใจมันจะหมอะ đẹp ngon rồi các bạn chim đất chăm <laughs> một trên non อยู่นหวองออนนอนเลยจะได้ินจนเจ็ดโมงแปดโมงจะได้กินเขาผู้ประสิทธิ์โอ้โห khó Chỗ kho à. chưa? Xẹp. Chỗ này ไปคิดดูแน่พี่น้องหาเงินสนมเรเงอ้ยขนะฮะนี่ะกินกุ้งยังกินกระปูกปาคือค่ะกินแลไวรก็มา tiền nuôi nhai mặt trăng đi cục à ờ xuân hai hai mươi hai ăn bù bola eva por a la ngược kim ha chín lang chín nga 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 มเทันเกมเลยตั้งว่าตักเป็นฟุงเผโดนยันแมงแม,ง,แมงบวกบุมคนนิดหน่อยเนาะ ให้เหนื่ออะไร,ะไรวันวาเลนไทน์กายเลยน่องขึ้นนนะ <c oughs> ขึ้นวันนี่นก็สี่มือใหม่ละวันที่สิบหาแล้วนี่

พักในสื่อเนาะพักกับชพนเนาะบุกเองนั่แหละมองปอบแสดงว่าพักจุู่ภาเขาว่ได้สื่อเนาะไม่ได้สื่อเนาะบุกิเองนี่แหละคนมันมีเงินสื่อเขาก็เลยบุกิเองนี่ก็

กันในหรหลับสินก็คมละเป็นน้ำมีดปาด <c oughs> คิดนี่กับผมมีอย่างไร ไทยเวิร์กจิตก,กับน้ณาแบบบ้านๆห้องเลยเนาะมาเด้อ,อกินข้าวกันพี่นะ้อีพีของเราเป็นใครตัวาจากต่างประเทศว่าเป็นตอวกุ้งเนี่ยมันเป็นฉาดกำลังข้าเครือ À vâng, chút bớt cơ Chút bớt chút แก่คนนี k, ้จะหน่อยเนาะอืมอยากขาดมันไล้มันเคยหยักขาดกระโดนอ่าอผมจะมีดปาก đẹp lại thao tinh nhà lụt ngon ừ. ngon đất tên đất xuyệt này lụt ngon thương,

ผมเองคับ se กินกินน้ำต้มมันได้กินน้ำเย็นเนาะน้ำอุ่นน้ำต้มอันยาอื

Assalamualaikum pak kawas sembah dan selamat berhubung